กราบสวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมอีกครั้งนะครับผม น้องทอมแห่งช่อง สามT พี่น้องวันนี้ ผมจะพาทุกท่านนะครับมาพบกับ ฟิโลเดนดรอนนะครับตัวที่เป็นเบอร์กิ้นนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับผม ฟิโลเดนดรอนเบอร์กิ้นนะครับตัวนี้เขาก็จะมีลวดลายที่สวยงามนะครับก็จะเป็นพื้นเขียวแล้วก็มีเส้นขาวที่ขีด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 นะครับเป็นลวดลายเฉพาะตัวของเขาเองนะครับแล้วก็ บางครั้งก็มีพืชบางตัวที่มีลาย เส้นเส้นเส้นอย่างเงี้ยคนก็ไปเรียกเเขาว่าเป็นลายเบอร์กิ้นนะครับก็เป็นลายเอกลักษณ์ของเขาเลยอย่างเช่น พุทธรักษานะครับที่มีเป็นเส้น ลวดลายนะครับ คล้ายๆแบบนี้ก็จะไปเรียกว่าพุทธรักษาลายเบอร์กิ้นนะครับผม อ่ะ ก็ตัวนี้เขาเองเป็น ไม้ในตระกูลฟิโลเดนดรอนนะครับผมก็ ลักษณะก็คือเขาก็จะ เอ่อเป็น ยอดที่โผล่ขึ้นมานะครับแล้วก็จะมีข้อนะครับผมสังเกตนะครับเขาจะมีข้อมีรากอากาศนะครับผม วัสดุปลูกที่ใช้เนี่ยก็ จะเป็นวัสดุที่ รักษาความชื้นได้ระดับหนึ่งแล้วก็ระบายน้ำได้ดีระดับหนึ่งตรงนี้ก็ส่วนใหญ่ก็ใช้เป็นพวกมะพร้าวสับขุยมะพร้าวนะครับผสมกันหรือจะมีดินผสมบ้างก็ได้นะครับแต่อย่าไปใส่เยอะนะครับเพราะว่าถ้ามีดินเยอะมีการอุ้มน้ำสูงก็จะทำให้เกิดสภาวะรากเน่าได้นะครับ ตัวนี้ อย่างวัสดุที่ใช้ตัวนี้จะเป็นมะพร้าวสับผสมกับขุยมะพร้าวนะครับผม แล้วก็การเลี้ยงดูเขาครับสามารถวางในห้องอ่านะครับที่เปิดเป็นม่านเป็นกระจกเปิดออกไปปุ๊บเจอแสงนะครับผมก็สามารถเลี้ยงได้นะครับ หรือ อ่าเราไปวางที่ร่มลำไรใต้สแลนเขาก็จะชอบมากนะครับ การรดน้ำเนี่ย ควรรดน้ำประมาณ หนึ่งครั้งต่อ หนึ่งถึงสอง วันนะครับโดยประมาณนะครับอาจจะลดลดวันเว้นวัน หรือวันเว้นสองวันแล้วแต่ฤดูกาลแล้วแต่สภาพ เนี่ยครับความชื้นที่ วัสดุปลูกเขานะครับลองไปดูดีๆนะครับถ้าลดเยอะเกินไปก็ก่อให้เกิดอาการรากเน่าหรือเป็นโรคได้นะครับ แล้วก็ ตัว ฟิโลเบอร์กิ้นเนี่ยครับผมตัวเบอร์กิ้นเนี่ยเขาก็จะ มีการขยายพันธุ์ได้หลายแบบนะครับก็คืออาจจะเเราใช้การขยายพันธุ์แบบว่า ตัดยกยอดเลยแล้วมาปลูกชำนะครับ สองก็ อาจจะหั่นข้อก็ได้ครับ เนี่ยครับเขามีรากอากาศนะครับใช่ไหมครับเราก็หั่น ตัวที่ยกยอดไปเสร็จแล้วเราก็หั่นข้อ หั่นข้อเราไปชำทีละอันก็ได้หรือ จากที่เรายกยอดไปแล้วเขาจะมี ตาหน่อขึ้นมาใหม่นะครับข้างๆเราก็รอให้เขาโตหน่อยแล้วก็แยกแบบนั้นก็ได้ แล้วแต่สะดวกครับสำหรับการขยายพันธุ์หรือว่า ถ้าเทคโนโลยีสมัยใหม่ก็จะเป็นพวก การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับผม ตรงนี้สำหรับฟิโลเบอร์กินเนี่ย เป็นไม้ฟอกอากาศสามารถวางไว้ในห้องได้ แล้วก็สังเกตความสวยของเขานะครับเนี่ยครับสีขาวเขาจะมี ลวดลายไล่เฉดสีเยอะนะครับ เป็นไม้ใบค่อนข้างแข็งนะครับ ใบไม่อ่อนนะใบค่อนข้างแข็งนะครับ นี่ก็ส่วนตัวผมผมชอบลายที่เป็นสีขาวประมาณนี้นะครับผมเนี่ยพื้นที่เป็นสีขาวๆประมาณนี้ครับผม แต่ถ้าขาวขนาดนี้ก็ขาวไปนะครับผมผมกลัวครับกลัวช้ำน้ำนะครับผม ขาวไปนะครับ แล้วก็มี อีกกลุ่มที่ชื่นชอบเบอร์กินที่มีความด่างนะครับผม อย่างตรงนี้ผมไม่รู้ว่าเขาจะเรียกว่าด่างได้หรือเปล่าครับเนี่ยเป็น ธรรมดาเขาจะมีเส้นลายที่เป็น สีขาวคาดกับสีเขียวนะครับ เป็นริ้วเป็นริ้วเป็นริ้ว แต่ว่าตรงนี้ มันติดเขียวเป็นปื้นยาวนะครับผมอ่าอันนี้ผมไม่แน่ใจว่า หลายๆท่านจะเรียกเป็นตัวด่างหรือเปล่าเนี่ยอย่างอย่างเนี้ยครับอ่าใบนี้ก็ชัดเจนนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยจะสวยกว่านะครับเนี่ยก็ เป็นขาวเยอะนะครับเรามีเขียวขีดนะครับ แล้วก็จะเป็นตัว ปื้นเขียวนะครับ แต่ที่เห็นที่เขาเล่นๆที่เขาหาหากันก็คือตรงที่ด่างเนี่ย จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ เป็นสีน้ำตาลอ่าอันนี้ผมไม่รู้ผมจะเรียกเป็นสีไม่เต็มหรือเปล่าครับ แต่ว่าก็มีความสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบครับ ส่วนตัวผมผมชอบ เป็นลายที่แบบเต็มใบครับผมลายเต็มใบลายสวยๆถ้าสีประมาณนี้ก็สวยครับ ถ้าเต็มใบ นะครับ ผมประมาณนี้อ่าหรือว่านี่นี่ประมาณนี้ผมว่าประมาณนี้สวยกว่า ส่วนตัวนะครับ ชอบสีเต็มใบนะครับผม ชอบเป็นสีเต็มใบเลย แล้วก็การให้ปุ๋ยของเขานะครับ เราจะใช้เป็นพวกปุ๋ยละลายช้านะครับ เป็นแล้วแต่ยี่ห้อครับ จะเป็นเม็ดเหลืองออสโมโคสหรือจะเป็น เม็ดสีเทา จะเป็นอะไรอะหลายยี่ห้อครับผม มีหลายยี่ห้อเลยนะครับ ก็ ลอง ใส่ดูนะครับ ก็คือใส่ครั้งหนึ่งอยู่ได้ประมาณสามเดือนนะครับผม ปุ๋ยละลายช้าใส่ครั้งหนึ่งอยู่ได้สามเดือน แล้วก็ ครั้งหนึ่งถามว่าใส่เยอะไหมก็ถ้าไซส์นี้ก็ ใส่ปุ๋ยไปสักสิบกว่าเม็ดก็พอแล้วครับผม ไม้ไซส์ไซส์นี้สิบกว่าเม็ดแต่แต่ถ้าเราย้ายกระถางแล้ว แล้วก็อาจจะเพิ่มปุ๋ยเข้าไปบ้างอีกนิดหน่อยนะครับผม ปุ๋ยละลายช้าเอ่อเขาทำงานได้เมื่อต้องมีความชื้นเราลดน้ำมันมีเกิดการอาจจะเป็นออสโมซิสหรือการแพร่แล้วแต่ สูตรแล้วแต่ยี่ห้อนะครับ ที่เขาจะทำมานะครับ ก็พืชก็จะดึงกินไปนะครับ แต่ว่า ปุ๋ยละลายช้าคือเขาจะมีไอ้เม็ดที่เป็นสีเหลืองที่หรือสีเทาที่เขาเคลือบอยู่ครับ ตัวโค้ดเขาครับ ก็เคลือบเพื่อให้ปุ๋ยข้างในมันเป็นปุ๋ยแหละ อย่างชื่อเลยละลายให้ช้าที่สุดเพื่ออยู่ได้นานหน่อยนะครับ ประมาณสามเดือนสี่เดือนแล้วแต่สเปคของยี่ห้อที่เขาทำมานะครับ เพื่อให้พืชค่อยๆกิน ถ้า ใส่ไปเปี้ยงเดียวแบบเหมือนปุ๋ยไอ้ที่หว่านข้าวนะครับ ดีไม่ดีเน่าด้วยนะครับผมเกิดอาการ ดึงน้ำออกจากเซลล์ได้บ้างครับ บางครั้งถ้าเราลืมรดน้ำนะครับ แต่บางครั้งก็เกิดภาวะโอเวอร์ไนโตรเจนนะครับ ปุ๋ยเยอะเกิน ทำให้ต้นไม้ตายได้นะครับ ผมก็ปุ๋ยละลายช้านี่เป็นอะไรที่ผมว่าปลอดภัยนะครับ แล้วก็ เราสามารถใช้ปุ๋ยเกล็ดละลายน้ำแล้วก็ฉีดพ่นใช้ฟอกกี้ฉีดพ่นละลายเอ่อฉีดพ่นที่ผิวใบได้นะครับ เพื่อให้เขาเจริญเติบโตได้ดีขึ้นใส่พวกธาตุอาหารรองเสริมเพิ่มไปอีกหน่อยนะครับก็ทำให้ต้นไม้เราสมบูรณ์แข็งแรงเยอะขึ้นนะครับผมนี่ ดูความสวยของน้องเขานะครับผมก็ สวยงามนะครับผมสวยงาม ลวดลายที่มีเอกลักษณ์นะครับผม ลวดลายเขามีเอกลักษณ์มากครับผม แล้วก็อย่าไปวางตากแดดนะครับวางตากแดดโดยตรงเนี่ยใบไหม้นะครับผมโดนแดดเช้าได้เท่านั้นนะครับผมจะไปโดนบ่ายสามบ่าย บ่ายสองเนี่ยเราลากกันถึงตั้งแต่เที่ยงยันเย็นเนี่ย โอกาสไหม้สูงนะครับผมโอกาสไหม้สูงนะครับยิ่งขาวๆอย่างเงี้ย ค่อนข้างจะอ่อนแอหน่อยนะครับก็ไม่แนะนำที่ไปวางตากแดดนะครับบางท่านจะไปเลี้ยงเพื่อ วางหน้าบ้านรับแดดเช้าสักถึงสิบโมงอะไรเงี้ยเออก็ก็พอทนนะครับแต่ว่าช่วงฤดูร้อนก็ดูดีๆหน่อยนะครับเพราะว่าอากาศจะร้อนจัด ช่วงแสงจะเข้มนะครับก็ทำให้ต้นไม้เรา เกิดอาการซันเบิร์นใบไหม้ได้นะครับผม แล้วก็ฝากอีกอย่างนะครับก็ อย่างอย่างเงี้ยครับ ถ้าเขาลากเขาเยอะลากเขายาวแล้วก็ควรเปลี่ยนกระถางนะครับอ่า การเปลี่ยนกระถางก็ค่อยๆไล่ไซส์ไปครับก็อันนี้ประมาณ สี่นิ้วก็ขึ้นไปสักหกนิ้วนะครับหรือเป็นแปดนิ้วก็ดูความเหมาะสมของต้นนะครับก็อย่าเพิ่งไปโดดไซส์กระถางไวนะครับเพราะว่า บางที <laughs> เราเห็นว่าเขาโตไวเราไปใส่กระถางใหญ่ปุ๊บแล้วก็ รดน้ำกันอย่าง โหดมันฮาเลยนะครับรดกันทุกวันอยากให้เขาโตไวๆครับที่ไหนได้รากเน่านะครับผมก็ค่อยๆขยับไซส์กระถางภาชนะที่เหมาะสมกับ ปริมาณรากที่มีนะครับผมก็จะทำให้ต้นไม้ไม่รากเน่านะครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็พาทุกท่านนะครับมาชม ฟิโลอีกตัวหนึ่งครับผมก็ ไม้ตอนนี้ราคามันไม่แพงแล้วครับผมอย่างเมื่อก่อนตัวนี้ก็ขายกันแพงมากนะครับตอนนี้ก็ ราคาจับต้องได้นะครับผมราคาจับต้องได้นะครับก็ไม่แพงนะครับผมก็ อยู่ในเรทหลักร้อยนะครับก็แล้วแต่กี่ร้อยก็แล้วแต่ขนาดแล้วแต่อายุแล้วแต่ฟอร์มแล้วแต่ทรงนะครับแล้วแต่ความลวดลายความโด่งความด่างก็แล้วแต่นะครับ ก็ท่านใดยังไม่มีก็ลองไป ซื้อหามาเลี้ยงดูได้นะครับเลี้ยงไม่ยากครับผมก็ มีต้นหนึ่งต้นใหญ่ผมก็เลี้ยงทิ้งทิ้งทิ้งขว้างๆครับผม เจอแดดด้วยนะครับแดดประมาณวันละชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับแดดตรงๆเลยอะประมาณชั่วโมงกว่าแค่นั้นเองแล้วที่เหลือก็เป็นลำไรนะครับผมวางไว้ใต้ต้นไม้ก็เขาก็อยู่ได้นะครับแต่ว่าเขาก็จะเปลี่ยนตัวเองหน่อยครับจาก <laughs> เขาจะจัดอย่างเงี้ยตอนแรกผมเลือกมาขาวอย่างนี้เลยครับยอดขาวเงี้ยต่อๆมันก็จะปรับให้เป็นสีมีเขียวเยอะขึ้นหน่อยนะครับไม่งั้นมันสู้กับแสงไม่ไหวนะครับเนาะตัวมันผมก็ไม่ซีเรียสครับปล่อยเข้าไปเลย นะครับแล้วก็พอดีจะเลี้ยงไว้ให้เขา ขึ้น ขึ้นรากอากาศอย่างเงี้ยครับ ปึ๊บให้เดี๋ยวเรายาวผมก็จะยกยอดแล้วก็ขยายพันธุ์นะครับก็เลี้ยงเล่นๆนะครับ แต่ก็สวยจริงๆนะครับสำหรับฟิโลเบอร์กิ้นนะครับ วันนี้ผมน้องทอมแห่งช่อง 3T พี่น้องก็ขอ กราบลาทุกท่านนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับผมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์นะครับผมกดกดติดตามนะครับผม แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันบ้างนะครับก็มีอะไรอยากให้ผมทำก็บอกกันได้นะครับ แล้วท่านใดมีความรู้ก็ช่วยบอกผมด้วยครับว่าอย่างนี้เขาเรียกด่างไหม เงี้ยอย่างนี้ด่างไหมเพราะผมเห็นที่เขาขายกันด่างๆเป็นมันจะเป็นด่างสีอื่นนะครับผมไม่ใช่เป็นด่างสีเขียวนะครับก็ยังไงก็ฝากทุกท่านช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวไปแล้วนะครับสวัสดีครับ